สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการดวงจีนส่องทะลุฟ้านะคะ ในรอบเดือนตุลาคม อันที่จริงจะเป็น 8 ตุลาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนค่ะ ในรอบเดือนนี้นะคะ ภาษาจีนเดือนนี้จะเรียกว่าปิ่งชีปิ่งเป็นธาตุไฟชีเป็นธาตุดินธาตุไฟเสริมธาตุดิน ดังนั้นเดือนนี้จะมีธาตุดิน ค่อนข้างแรงนะคะ ค่อนข้างแรงที่จะเข้ามาปะทะคนปีวอกอะค่ะ คนปีวอกนี่คือเรานับตามหัวปี ก็คือหัวปีที่เกิดปีวอกเนี่ยวอกนี่เป็นธาตุทอง วอกเป็นธาตุทองนะคะธาตุดินเสริมธาตุทองอันนั้นธาตุทองของคนปีวอกปีเดือนนี้ค่ะจะค่อนข้างเยอะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะเพราะการดูดวงจีนอย่างละเอียดเนี่ยนะคะเจาะจงไปที่แต่ละบุคคลเนี่ยเราต้องดูทั้งปีเกิดเดือนเกิดและวันเกิดรวมทั้งเวลาเกิดของแต่ละท่านด้วย จึงจะทำนายได้อย่างละเอียดชัดเจน แต่อันนี้เรายึดถือตามนักษัตรซึ่งเป็นปีเกิดเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นปีเกิดเท่านั้นของแต่ละท่านเนี่ยซึ่งเป็นปีวอกนะคะดูซิว่าเดือนจีนรอบเดือนจีนเดือนนี้ที่เข้ามาปะทะเนี่ยส่งผลอย่างไรกับปีเกิด ในเรื่องของปีวอกเนี่ยนะคะในสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยความกดดันจากการงานเนี่ยจะมีค่อนข้างมาก จะมีความกดดันจากการงานเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็ จะมีเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้างทั้งในรอบเกี่ยวกับการงานลูกค้าหรืออีกหลายๆอย่างคนเขาใช้คำว่าซับซ้อน เดือนนี้เขาจะใช้คำว่าซับซ้อนคือมีทั้งเพื่อนแต่ก็ไม่สนิทแต่ก็เป็นคู่แข่งทางด้านการงานคือ เจอคนมากหน้าหลายตาที่มีความซับซ้อนทางด้านความสัมพันธ์ไม่ใช่เพื่อนซะทีเดียวแต่ก็เป็นคู่แข่งด้านการงานแต่ก็เป็นเพื่อนที่ทำงานแต่ก็เป็นคนที่ต้องติดต่อด้วยคือมันจะมีความสัมพันธ์ที่ ทำให้เราวุ่นวายใจว่างั้นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยทำให้เราต้องเหมือนกับใส่ใจ ระวัง ในการคบคนรอบข้าง นะคะเพราะเขาใช้คำว่าความซับซ้อนของเดือนนี้จะมีเยอะกับคนรอบข้างความสัมพันธ์อันนั้นมันจะมีผลกับการดำเนินกิจการงานมีผลกับการดำเนินชีวิตของคนปีวอกในเดือนนี้ค่ะสำหรับผู้ฟังที่เป็น ปีวอกในช่วงนี้ผลงานโดดเด่นก็จริงแต่ว่ามันจะมีเรื่องความยุ่งยากกับความสัมพันธ์คนรอบข้างและความกดดันจากการงานเนี่ยรอบข้างจะค่อนข้างมากอันนี้พอเห็นภาพคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ การเงินเนี่ยนะคะช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีค่ะ มีเรื่องเสียเงินหรือเงินฝืดเคืองเงินไม่ค่อยเข้านะคะคนค้าขายก็อาจจะต้องเตรียมสำรองเงินทุนไว้แล้วคนค้าขายนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทำไมคะป้องกันไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ หรือบางคนบอกว่า ช่วงนี้ลงทุนได้ไหมช่วงนี้ต้องระวังการลงทุนหรือลงทุนได้ แต่ อย่าคาดหวังผลตอบแทนในช่วงนี้ คือเราทำใจไว้เลยช่วงนี้เป็นช่วงลงทุนยังไม่คาดหวังผลตอบแทนปลายปีอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นการแบบการวางแผนสำหรับการลงทุนบอกว่าระวังการลงทุนอ้าวเฮ้ยฉันไม่ลงทุนแต่ฉันมีเงินเก็บอยู่เนี่ยไม่ได้เอาไปลงทุนทั้งที่หุ้นช่วงนี้ตกอยู่อ่ะเป็นการซื้อไว้ก่อนแล้วไปเอากำไรเอาเดือนหน้าหรือรอบหน้าอย่างนี้นะคะการเสี่ยงโชคก็งดไว้ก่อน เราก็จะรู้แล้วว่าช่วงนี้ นะคะทรัพย์อาจจะยังไม่เข้ามีอุปสรรคอะไรอย่างนี้เราก็หลีกเลี่ยงการซื้อลอตเตอรี่จำนวนมากๆในคราวเดียว อย่างนี้นะคะ สำหรับผู้ชายในเรื่องความสัมพันธ์หนุ่มสาวนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย คนปีวอกผู้ชาย ในรอบเดือนนี้จะยังไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นักใส่ใจเรื่องงานมากกว่า ถ้าเป็นผู้หญิง ปีวอกในเดือนนี้ค่ะเสน่ห์แรงมีหนุ่มๆเข้าหานะคะ มีคนสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสพบปะผู้คนมากขึ้นมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะอันนี้สำหรับสาวๆที่กำลังมองหาคนถูกใจสำหรับคนปีวอกเราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็บอกมีคนสนใจแล้วเราต้อง present ตัวเราให้ดีที่สุดให้ออกมาในภาพพจน์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงนะสาวๆเนาะที่กำลังมองหาคู่ในช่วงรอบเดือนตุลาแล้วก็อาจจะแบบ present ในด้านดีๆทุกอย่างออกไปเพื่อดึงดูดความสนใจให้ได้มากที่สุดดึงดูดคนที่ดีที่สุดเข้ามา อย่างนี้ค่ะเป็นการปรับปรุง ปรับใช้แนวทางที่เราให้ไว้เนี่ยไปใช้กับชีวิตประจำวันของแต่ละท่านนะคะสุขภาพเนี่ยนะคะระวังทางเดินหายใจค่ะ ธาตุทอง ปกติธาตุทองจะเกี่ยวข้องกับปอด ต้นรายการเราพูดแล้วว่าเดือนนี้ธาตุทองจะเยอะเนื่องจากธาตุดินของเดือนตุลาเนี่ยเป็นธาตุดินเยอะๆเนี่ยเข้ามาเสริมธาตุทองธาตุทองจะเยอะมากในดวงพอธาตุทองเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับปอดค่ะ ดังนั้นมีโอกาสถ้าจะป่วยถ้ามีโอกาสในเรื่องสุขภาพที่จะป่วยเนี่ยตำแหน่งที่จะป่วยคือทางเดินหายใจค่ะ อย่างนี้นะคะ และอาจจะเป็นลำไส้ทำไมอ่ะเพราะว่าธาตุดินตัวธาตุดินเองที่เข้ามากระทบเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารธาตุดินเกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารธาตุทองเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจ ธาตุทองเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจนะค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงที่จะทำไมคะอยู่ในห้องแอร์นานๆนะคะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้างนะคะเป็นระยะระยะออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะสามารถไหมคะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ได้ สำหรับแนวทางที่เสนอวันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ